พูดดังๆค่ะไม่มีแล้วเสียงไม่มีแล้ว
งานจัด
<chuckles> ครับ
ภาพนิ่งไปก่อนค่ะภาพนิ่งไปก่อน รอดาราเดลี่นิดนึง ได้เลยเหรอ ได้ยัง
ครับ
พร้อมนะ5 นาทีนะ5 นาที 5 4 3อ่ะทั้งคู่ค่ะวันนี้มาร่วมงานรู้สึกไงบ้างคะ
ก็รู้สึกดีใจครับที่ได้เจอทุกคนอีกครั้งหนึ่งแล้วก็โหเป็นงานที่อลังการเวอร์วังมากเราก็ได้มาดูน้ำหอมด้วยฮะใช่
ก็ดีครับก็เป็นปรากฏการณ์น้ำหอมที่
ยิ่งใหญ่
เยอะแล้วก็ยิ่งใหญ่แล้วก็ลดเยอะมากครับได้เจอแฟนๆอีกคุ้ม
เราชอบกลิ่นไหนเป็นพิเศษไหมที่เดิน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 ดู
ก็มีหลายกลิ่นแล้วก็ผม ดูแบบตัว product ด้วยเขาดีไซน์แบบว่า แตกต่างแล้วก็มีเอกลักษณ์มากใช่ฮะ
ก็ ผมก็จะเอาเป็นลักษณะกลิ่นแล้วกันครับผมชอบกลิ่นสปอร์ตแล้วก็ออก wood wood หน่อยออกไม้อะไรอย่างงี้ใช่
ถ้าอยากให้เลือกสลับกันว่าเราอยากมอบ อันไหนให้น้ำหอมกลิ่นไหนให้พี่วออันไหนให้พี่หยิ่น
เป็นการบูนครับ
การบูน
เออ
โอ้ย
unique
unique
กระบูน
<laughs>
ได้ผมว่าน่าสนใจ สำหรับผมนะครับกลิ่นเป็นกลิ่นปลาเผา กลิ่นปลาเผาของพี่ดำ
เออ
ทอมโสดครับ
จบกัน
ไม่ได้ขายเลยเขาอุตส่าห์จะไปให้เรามาขายของ
เออ
โอ้
เออ
การบูน
ก็ให้ลองสปอร์ตหน่อยให้แบบเป็นแบบหนุ่มเท่หนุ่มอะไร
อ่า
ครับ
ลองดู
แล้ววันวาเลนไทน์อยากจะมอบกลิ่นอะไรให้แฟน
ให้แฟนๆเหรอ
เอาเป็นฟรุตตี้แล้วกันผม
ๆอ่า
อยากให้แฟนๆมีความสุขสดชื่นน่ารักสดใสตลอดไปครับ
อ่าค่ะ
อยากจะให้ลองไม้ก็ได้ครับ <laughs> แต่ว่ามันจะออกแมนนิดนึงอะแต่ว่าแฟนๆเป็นผู้หญิงก็ส่วนมากอะเราชอบหวานๆ ก็ ให้ไปสองกลิ่นแล้วกันครับ
อ่า ฝากนิดนึงมีวันไหนที่ไหนอะไรยังไง
ครับผมก็
ฝากงานนี้
จัดตั้งแต่วันนี้เลยครับถึงวันที่16กุมภานะครับมาสามารถมาเดินดูได้ก็สามารถเป็นทั้งได้แบบกิฟต์วาเลนไทน์ได้หรือว่าให้ตัวเองได้หมดเลยครับให้คนที่คุณรักได้หมดเลย
ใช่และที่สำคัญ
มาเดินดูกันเยอะๆนะครับ
ลดราคาเยอะมากครับใครที่เป็นคอน้ำหอมอยู่แล้วเนี่ยผมรับรองว่าวันนี้ถึงวันที่16กุมภาเนี่ยคุ้มแน่นอน
อ่า
ใช่ครับ
อ่ะแสงเหนือยังไงคะคุณ
<chuckles>
เข้าเรื่องเลย
ก็เรื่องอะไรเหรอ
จำไม่ลืม
มันยังไงคะแสงเหนือเรา
แต่วันแรกเดินทางเหนื่อยมากครับ
เป็นอะไรที่ดูง่ายนะถึงเราจะเหนื่อยแต่ว่ามันเป็นอะไรที่ได้มาง่ายมากเราเจอแสงเหนือตั้งแต่วันแรกเลย
อืม
ได้มาง่ายจนรู้สึกว่า
รู้สึกว่า
เราไม่เห็นคุณค่าของมัน
เราจะเห็นทุกวันเราก็เลยแบบซึ่งแผนวันนั้นน่ะคือจะไปอุทยานเพื่อไปดูแสงเหนือแบบชัดๆต่อเพราะว่าวันนั้นฟ้าเปิดมากเราก็เลยแบบ
เออ
เหนื่อยอ่ะ
ได้เห็นไปแล้ว
กลับไปนอนดีกว่า
เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเห็นก็ได้
สรุปไม่มีเลยอ่ะไม่มีเลยประมาณแบบ4 วันติดจนเราต้องย้ายประเทศแล้ว ถึงแบบอ่ะต้องไปตามหาแล้ววันสุดท้ายถึงจะเจอ
ตอนแรกเรา fail ไหม
ก็ได้หงิด
ตังหงิด
คือวันสองวันอ่ะเราไม่ได้รู้สึกว่ากังวลหรอกเพราะว่าเอ้ย ไม่เจอก็เจอวันแรกแล้วแสดงว่ามันต้องมาบ่อยๆแน่เลย เริ่มวันที่3เริ่มเป็นกังวลเริ่ม
ไหนวะ
อยู่ที่พักกันเริ่มส่องเรื่อยๆเฮ้ยมีไหมวะมีไหมวะ
เออ
มีแต่เมฆอะ
เพราะว่า มีแต่เมฆ
เออ
เริ่มเป็นกังวลแล้วก็วันที่นั่นแหละช่วงวันท้ายๆครับ ก็พอฟ้าเปิดอ่ะเราก็ฮึบแล้วก็ออกไปอุทยานเลย
เออ เห็นแล้วเป็นไงมันสมกับการรอคอยไหม4 วัน
สม ผมว่าสมมาก จริงๆมันสมตั้งแต่วันแรกแล้วครับมันสวยงามตั้งแต่วันแรกเลยแต่ว่า เราก็ได้เก็บภาพเก็บอะไรไปแล้วแล้วเป็นบรรยากาศที่ดีนะได้แช่น้ำร้อนไปด้วยได้ดูไปด้วยมันฟินมาก
ถ้ามีโอกาสอยากไปซ้ำอีกไหม
ๆอ่า
<laughs>
<laughs> อยากไป
เออ
อยากไปแต่ อาจจะอีก
4 วันไหม
สัก10 ปีอะไรอย่างเงี้ยว่ากันไป
มันยังไงคะ
ไม่ผมว่า feeling ผมป่วยด้วย มันพอดีแล้ว มันหลายๆอย่างก็เลยอากาศหนาวด้วยเปลี่ยนแปลงก็เลย happy บ้างไม่ happy บ้าง
อะไรนะครับ
แผนอียิปต์
นะครับ อียิปต์นะฮะ
อียิปต์นะครับก็หนาวสุดๆแล้วก็ต้องไปร้อนสุดๆทะเลทรายซึ่งผมอยากไปอียิปต์มานานมากแล้วเพราะว่าผมก็ศึกษาประวัติศาสตร์แบบช่วงยุคอียิปต์ช่วงเมโสช่วงอะไรอะแล้วเราก็รู้สึกว่าวิทยาการแบบ
นะครับ
ความเป็นอียิปต์มันมีเสน่ห์มาก คือมันมีวิทยาการหลายอย่างอะที่เราอยากไปดูจริงๆว่าความยิ่งใหญ่ว่าโอ้โหมนุษย์น่ะ
ดูประติมากรรมของเขาอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
เขาสร้างอะไรสิ่งต่างๆได้ยังไงแล้วก็แบบเทคโนโลยี การสตาร์ฟศพการทำมัมมี่อะไรอย่างเงี้ยคือ
อันนี้ต้องทำ mission อะไรก่อนไหมคะก่อนไปอียิปต์ได้
มีไหมนะ
ไม่มีแล้วอย่ามีเลยฮะ
อย่ามีเลยนะ
อย่า
มัน
อย่ามีไปได้ไปด้วยได้
เออ
ก็ happy อยู่ได้ไปเที่ยวด้วยกันแล้วมันก็ happy แต่อย่าไปท้าอะไรกันเยอะ
อะไรเป็นฮะ
ส่วนใหญ่ใครวางแผน ใครวางแผนการเที่ยว
มันจะเกิดจากการพูดไปเรื่อยอย่างเงี้ยครับถ้าเกิดมันซ้ำเงินสัก3
ครับ
รอบมันจะเริ่มจดเข้าไปในสมองแล้วว่าอาจจะมีเกิดขึ้น
เออ
แล้วคนในทีมก็จะเริ่ม คล้อยตามกัน
เออ คาดว่าจะกี่วัน ไปกี่วันรอบนี้
ไปกี่วัน
อียิปต์กี่วัน
ผมรู้สึกว่า
เช้าเย็นกลับ
<laughs>
อียิปต์นะคุณ
ท่านคุณไปเวียดนามเหมือนทะเลทรายตรงเวียดนามอ่ะเออเช้าเย็นกลับอ่ะ
ครับ
กี่วันคะ
ผมว่าน่าจะมีถ้าเกิดได้ไปแล้วอ่ะเขาน่าจะ plan ให้แบบหลักเป็นอาทิตย์ ครับ
เดี๋ยวจะเก็บภาพมาฝากแฟนๆใช่ไหม
อาจจะเก็บอาจจะได้ไปหรือไม่ได้ไปไม่รู้
โอ้ยผมได้รอดูเลยในโซเชียลมีเดีย
เออ
รอดูของพี่วอเลย
อ่ะคุณไม่ได้ไปเหรอคะ
ครับ
อ่ะไป
อ้าว
เสียสละให้เขา
โอ้เสียสละเสียสละ
ไปก่อน
เออก็ขอให้ทริปนี้ราบรื่น
ครับ
อืมยินดีฮะ
เอาใกล้ๆนี้เลยวาเลนไทน์มี plan อะไรบ้าง
เออ วาเลนไทน์ปีนี้เรายังไงคะคู่เรา
ทำงานครับ
ใช่ครับมีอีเวนต์ แล้วมีนัดทำกันเจอกันแล้วครับก็โหถ้านับดูนี่เราวาเลนไทน์อยู่ด้วยกันกี่ปีแล้วครับเนี่ย
ใช่ทำงาน
ยาวนะ
ยาวยาวยาว
ไม่คนจะชอบสงสัยว่าลิฟท์ที่ซื้อให้ยังอยู่ไหมอะไรเงี้ย
หลายปีติด
อ่ะถามไม่ถามถามถาม
ใครถาม
ถามพี่วอซิเออ
อะไรนะ
ไม่มีนะ
มี
ใคร
โอ้เป็นแฟนถามผมบานเบอร์
อ๋ อ
แล้วแบบลิฟต์พี่บอยไปไหนล่ะเพราะว่าผมเคยลงไว้ว่าลิฟต์หายหรืออะไรเงี้ย
อ่า
ไม่อยู่อยู่ในรถครับพก เป็นลิฟต์ที่น่าจะใช้ได้เกิน10 ปีเหมือนกัน
ยังใช้อยู่ใช่ไหมตอนนี้อ่า
ใช้อยู่ใช้อยู่
ดีใจไหมคะดีใจเนาะของยังใช้แล้วของเราอยู่
เอาก็ยังใช้ถ้าเกิดดีใจครับที่ของที่แบบให้ไปแล้วมันเกิดประโยชน์เกิดคุณค่ากับผู้รับอะไรเงี้ยครับก็รู้สึกว่าดีใจ
อ่ะขออนุญาตอีกเรื่องหนึ่งบัตรโซเอาแล้วจบแจ็คแอนด์โจ๊กเกอร์ special เป็นไงบ้างคะตอนนี้สิ้นเดือนนี้เดี๋ยวได้ดูแล้วนี่
ก็ ใช่ใช่ใช่
โอ้ยไม่กี่วันเองนะอีก
ก็ใช่ไม่กี่วันใช่22นี้ครับก็รอเจอกันเลยครับ
22 นี้
เหมาทั้งโรงทั้งทุกโรงอ่ะก็อยากเจอกันกับทุกคนก็เป็นโอกาสที่แบบ ผมชอบนะเป็น moment ที่แบบเราได้มาดู ร่วมกันกับแฟนๆอะไรอย่างเงี้ยครับรู้สึก
ก็ดีใจที่มันโซเอาแหละก็เดี๋ยวเรามาสนุกกันเยอะๆครับมาดูมาดู
แสดงว่ามันจะมีความ
หืม
special ยังไง
ก็
ก็มีตอนเดียว โอ้ย
อะไรนะ
แฟนๆที่ซื้อตั๋วไม่ทัน
ผมคิดว่าทีมเราก็วางแผนหลังบ้านกันอยู่ครับกับแพลตฟอร์มกับอะไรก็รอเขาตกลงกันได้เรียบร้อยก่อน
ใช่ผมว่า นะ มีตอนเดียวแล้วก็เป็น ผมว่าพิเศษแหละพิเศษจริงๆครับ
ทุกคนจะฟินไปกับตอนนี้ครับ
อ่ะสุดท้ายแล้วให้ฝากนิดนึงฝากผลงานของเราหน่อย
ฝากผลงานนะครับก็ ฝากผลงานแบบทุกผลงานที่เราทำนั่นแหละทั้ง Special EP แล้วก็มีรายการที่เพิ่งกลับมาทำนะครับเมมเต็มแล้วก็ผลงานในอนาคตอีเวนต์ต่างๆก็มาให้กำลังใจกันได้แล้วก็มี fan meet ที่เราจะไปประเทศต่างๆครับช่วงนี้เป็นช่วงเดือนแห่งการทัวร์
อ่า
ตั้งแต่แบบว่า
กลับมาแล้วใช่ไหม
1-6 เดือนเนี้ยครับ
อ่า
ผลงานเก่าๆก็ไปดูได้ครับก็มีเพิ่งจะจบไปหมาดๆด้วยจากโจ๊กนะฮะก็ฝากดูกันได้
ไปดูได้ ครับ
โอเค ขอบคุณค่
ขอบคุณคร
ขอบคุณครั
ะ
บ
ับ ได้ครับ
กล้องม่วงกล้องม่วง AirDrop ด้วยนะบอก AirDrop ด้วย สายตาเดี๋ยวพี่วอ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  เออ เอาไปเลย ใช้หลายสื่อใช้หลายสื่อ
ครับ
ขอบคุณค่ะ เสร็จแล้ว